เปิดหัวมาก็ทำลายหัวใจคนที่รักมะละกอต้นนี้ไปแล้วนะครับและในเมื่อคืนนะครับเราได้ขึ้นไลฟ์กับพี่บอลเชิญยิ้มด้วยนะฮะ
ปกติพี่จะไม่ค่อยให้ใครขึ้น พี่จะไม่ขึ้นช่องกับใครนะคนทุกคนนะ ทุกคนไปกดติดตามพวกน้องๆนะครับ เกี่ยวกับการทำบ้านต้นไม้บ้านใต้ดินอะไรไปกดติดตามเขาเชื่อผม
รวมไปถึงการติดตั้งไฟตัวใหม่ของ Enlis ด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งสปอนเซอร์นะครับที่เข้ามาในส่วนหนึ่งของพวกเรานะครับนั่นก็คือโอโซกะนั่นเองนะฮะเช้าในวันนี้นะครับเราก็เร่งทำงานในส่วนของบ้านเทเลทับบี้กันต่อนะในส่วนของบ้านใต้ดินนะครับผมก็ให้ลุงเสือกับลุงอีกคนนึงนะครับช่วยกัน skim coat ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะจุดนี้เราก็จะยกทีมที่เหลือนะครับมาทำในส่วนของบ้านเทเลทับบี้นะฮะในวันนี้เราเริ่มสานเหล็กลงมาถึงด้านล่างกันแล้วนะครับในส่วนของด้านล่างของบ้านเทเลทับบี้นะครับมันจะต้องมีการโค้งออกเพื่อเป็นการรับกับขอบบนที่โค้งลงมาจากด้านบนนั่นเองนะฮะคือแบบว่าถ้าเราทำไปตรงๆเลยมันก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับและในระหว่างนี้นะครับเราก็ได้ปรับพื้นที่ไปในตัวด้วยนะฮะตรงพื้นดินรอบๆนะครับเราจะทำการเทปูนบางๆพอนะครับตรงจุดนี้ก็ปล่อยให้หน้าที่พี่ไก่เขาทำไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งไฟของ Enlis ดีกว่าเสาที่ผมเลือกใช้นะครับก็ใช้ไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับในขณะนี้จะทำงานทีไรครับฝนก็ตกมาตลอดเลยนะครับไฟตัวที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมติดตั้งมาก่อนแล้วนะครับถือว่าสว่างเหมือนกันนะผมหันแผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้ตรงกับพระอาทิตย์เลยนะครับก็ยังสามารถเก็บไฟให้เราอยู่ได้ถึงยันเช้าได้นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปตั้งเสาแรกกันดีกว่านะฮะวันนี้ก็ถือทำงานตากฝนกันอีกแล้วนะครับฝนตกปล่อยๆทั้งวันเลยส่วนเสียงที่ผมเป็นหวัดอยู่ในขณะนี้ครับก็ยังไม่หายสักทีนะครับนานแล้วนะเมื่อเราทำการขุดหลุมเสร็จนะครับเราก็ได้ทำการยกไฟของ Enlis มาครับดูว่าเขาส่งอะไรมาให้บ้างตัวแรกตัวนี้จะเป็นสปอตไลท์สำหรับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมจะมาติดอยู่ในโซนเอ่อตัวเก่าที่ผมได้ติดก่อนหน้านี้แสงสว่างจากสปอตไลท์นะครับมันสามารถพุ่งได้กระจายได้กว้างขวางเหมือนกันก็น่าจะเหมาะกับลานสนามหญ้าที่ผมมีอยู่นะส่วนการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับผมก็ให้ลุงเสือกับน้องๆเป็นคนทำนะครับ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับคนที่ไม่เคยติดตั้งไฟสปอตไลท์หรือติดตั้งไฟของ Enlis เลยจะสามารถทำได้ไหมแต่เมื่อเราทดลองประกอบดูครับมันก็ไม่มีอะไรยากมากมายเลยนะที่มันยากสำหรับเรานะครับนั่นก็คือเสาไม้ไผ่นั่นเองนะครับเวลาทำแล้วมันแตกคือเราจะขันน็อตให้แน่นเป๊ะเลยเป็นไปไม่ได้ครับต้องพอเอาแค่ประมาณประมาณเมื่อเราติดตั้งไฟของ Enlis เข้ากับเสาของเราแล้วนะครับต่อมาเราก็จะยกลงหลุมเลยที่เราขุดไว้ก่อนหน้านี้แต่เสาที่ผมเลือกใช้ของตัวนี้นะผมอยากจะลองดูความสูงของเขานะครับอยากจะลอง test ดูนะครับถ้ามันสูงมากกว่าหกเมตรไฟมันจะสว่างอยู่ไหมนะครับเดี๋ยวมาลองให้ดูแล้วกันนะถ้าจะเห็นความสว่างของ Enlis นะครับก็ต้องถ่ายคืนนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้ดูแล้วกันนะเท่าที่ผมสัมผัสไฟของ Enlis เข้ามานะครับตั้งแต่บ้านต้นไม้แล้วนะครับตรงจุดนี้ผมมั่นใจไฟของ Enlis อยู่แล้วนะครับผมการันตีจากการที่ผมได้ทดลองใช้งานจริงมายาวนานอยู่แล้วนะครับที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับไฟ หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้จะอยู่คู่กับตัวเก่าที่ผมมีก่อนหน้านี้ครับและผมก็ได้ test ความสูงด้วยนะครับความสูงจะแตกต่างกันมากเลยต่อมาจะเหลือไฟอยู่อีกสองตัวนะครับนั่นก็คือไฟที่ไว้ใช้ติดถนนนั่นเองนะครับตรงจุดนี้จะเป็นไฟสามร้อยวัตต์นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปติดที่หน้าบ้านน็อกดาวน์ตอนแรกผมกะว่าจะมาติดตรงสนามหญ้าของเรานี่นะแต่ผมเห็นว่าความสว่างของ Enlis น่าจะมีประโยชน์มากกว่าตรงสนามหญ้านะครับผมก็เลยไปติดตรงริมถนนแล้วกันเนาะเพราะว่าหมู่บ้านผมไฟฟ้าดับบ่อยนะครับคนอื่นๆที่ผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นความสว่างของ Enlis ด้วยนะครับ ตรงริมถนนตรงบ้านนอกดาวตรงนี้ครับก็น่าจะขุดยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นดินถมนะครับมันมีแต่หินนะฮะก็ยังคงเลือกใช้เสาไม้ไผ่อยู่เหมือนเดิมนะครับในตอนนี้ผมหาซื้อเสาเหล็กไม่ทันนะครับเราเอาเสาไม้ไผ่ไปก่อนแล้วกันนะไฟตัวนี้นะครับเห็นตามหมู่บ้านในเขาสั่งซื้อของอินลิสไปเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเหมาะกับริมถนนมากๆนะครับแล้วก็สว่างด้วยนะครับอันนี้ผมไปดูในคลิปเข้ามานะครับผมยังไม่ได้ลองนะเพราะเพิ่งส่งมาให้ผมในวันนี้นี่เองนะแต่เอ็นลิสเขาก็ถูกการันตีในผลงานของเขาเองอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานอบตงานเทศบาลอะไรต่างๆของไฟริมถนนเขาก็สั่งซื้อของอินลิสทั้งนั้นนะครับว่าหลายๆคนหรือหลายๆหมู่บ้านนะฮะน่าจะเคยสัมผัสหรือเคยเจอมาบ้างแล้วครับลองแหงนหน้าขึ้นไปมองดูก็ได้ครับจะมีโลโก้
เพราะ ผม เพราะว่า ไฟ แต่ นะครับ ผม
Enlist ติดอยู่นะครับวันนี้เราติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิปให้ดูนะครับว่าความสว่างจะเป็นยังไงนะให้วันนี้อาจจะไม่มีแดดทั้งวันเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะฮะมาดูบรรยากาศกับการสร้างบ้านเทเลทับบี้ของเรากันต่อนะครับก็น่าจะไล่โครงเหล็กเลยลงมาด้านล่างเรื่อยๆเดี๋ยวตรงจุดนี้ผมตั้งกล้องถ่ายไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปทำประตูให้พี่ไก่ต่อครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับพี่ไก่เริ่มทำฝั่งซ้ายแล้วนะฮะส่วนทางด้านฝั่งขวานะครับก็มีน้องบอลกับนายคนหนึ่งนะครับค่อยๆสานเหล็กลงมาเรื่อยๆครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับพี่ไก่ต้องใช้การเชื่อมเอานะฮะให้ได้เป็นโครงเหล็กก่อนที่เราจะสานเหล็กเส้นเล็กๆลงไปนะฮะที่เราจะสานเหล็กเส้นเล็กลงไปเราอาจจะทำไม่ถี่มากนะครับระยะห่างของเหล็กเส้นเล็กของเราประมาณคืบหนึ่งนะครับเพราะว่าถี่ไปก็เท่านั้นนะครับยังไงเราก็ต้องวางตะแกรงโครงไก่อยู่แล้วอีกหนึ่งปัญหาเหมือนกันนะครับคือตะแกรงโครงไก่แถวบ้านผมไม่มีตะแกรงรูเล็กๆเลยนะฮะมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเวลาเราปาดปูนไปมันจะร่วงเบ๊ะร่วงเบ๊ะเลยนะครับเหมือนที่เราทำสว่านรอบที่แล้วนั่นแหละฮะใส่ไม่พ้นโกลบอลเฮาส์อีกแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากให้ผมไปโกลบอลเฮาส์อยู่แล้วใช่ไหมครับหรือไม่ก็อาจจะแบบสั่งมาเอาแล้วกันเนาะไม่ต้องขับรถไปนะครับตอนนี้เราก็ได้เสริมเหล็กเส้นเล็กเข้าไปแล้วนะฮะในส่วนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับและในตอนนี้นะครับพี่ไก่ก็ได้ยืนเล็งต้นมะละกอแล้วนะฮะทำโครงฝั่งซ้ายเสร็จแล้วต่อมาแกจะมาทำด้านหลังนะครับแต่มันไม่สามารถที่จะวางเหล็กได้ครับมันติดต้นมะละกอนั่นเองนะฮะพี่ไก่ก็หันมาปรึกษาผมอยู่หลายรอบเหมือนกันครับว่าจะเอายังไงดีจะหลบต้นมะละกอหรือจะตัดดีนะครับเพราะว่ามะละกอต้นนี้หลายๆคนอยากมาชิมกันมากๆเลยนะครับนะคนที่ทำงานอยู่กับผมนะครับรู้ว่าจะโค่นต้นนะครับรีบขอมะละกอเก็บกลับบ้านเลยนะครับแกเองก็เสียดายเหมือนกันนะครับเพราะแกกินส้มตำจากต้นมะละกอต้นนี้อยู่ทุกวันทุกวันนะครับแต่ถ้าเราไม่ตัดนะครับเราก็ไม่สามารถที่เราจะทำงานกันต่อได้นะฮะต้องทำใจตัดทิ้งนะครับ
ต่อ ตัด ตอนนี้ นะครับ ส่วน เพื่อ การ แต่อีก สง แต่ แก แต่ ครับ ตัว
พี่ไก่นะครับพี่ไก่นะฮะ ทำลายหัวใจคนทั้งประเทศอ่ะ
และที่สำคัญเลยนะครับไม่มีใครกล้าฟันต้นมะละกอต้นนี้เลยนะครับนอกจากพี่ไก่คนเดียวนะยื่นมีดให้ใครใครก็ไม่กล้าครับกลัวโดน
นะฮะ
เอฟ ซี ด่าเอานะว่าหลายคนอยากให้ขุดล้อมไปปลูกที่อื่นหรือมีอีกหลายวิธีมากๆเลยนะครับที่จะรักษาต้นนี้ไว้นะพวกเราก็ต้องจำใจเลือกที่ตัดทิ้งนะครับถ้าถามผมว่าผมรู้สึกเสียดายไหมผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับกินมาตั้งนมตั้งนานและอีกอย่างนะครับเราก็ถ่ายส้มตำให้ดูแทบทุกวันเลยนะครับว่าต้นนี้นี่นะ
นะฮะ นะครับ นะฮะ เนาะ
แต่
ในสุดท้ายแล้วนะครับมีพบก็ต้องมีจากนะในเมื่อมันต้องถึงเวลาเลือกมันก็ต้องเลือกก็เลือกที่จะตัดทิ้งนี่แหละครับ
นะครับ นะฮะ
ขนาดลุงเสือทำงานอยู่ด้านล่างนะฮะยังต้องออกมายืนมองเลยเสียงมีดที่ฟันลงไปนี่สับหัวใจพวกเราน่าดูนะและหลังจากนี้ไปนะครับมาดูกันชัดๆครับ
เสียง และ
หายไปเลย เรียบร้อยโล่งเลย นี่นะครับพี่ไก่นะฮะใครจะด่าก็ด่าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ พี่โดนแน่โดนคอมเมนต์แน่ๆนู่นอยู่นู่นแล้ว
ไปนู่นเลย
ไปนู่นแล้วอดกินเลย
เรียบร้อย
นู่นรับรองเย็นนี้พี่อ่านคอมเมนต์เอา
และสิ่งที่เราได้มานะครับนั่นคือความโล่งโจ้งเลยนะฮะมะละกอเพียงหนึ่งต้นนะครับทำให้เราดูแปลกหูแปลกตาเป็นอย่างมากเลยนะครับเวลาเราหันมามองเนี่ยภาพมันไม่ชินตาพวกเราเลยนะมันมองดูแล้วแปลกๆยังไงพิกลพิกลก็ไม่รู้เหมือนกันและในทุกๆวันนะครับผมต้องเปิดประตูหน้าต่างตรงจุดนี้เลยครับมาดูช่างทำงานนะครับแต่ก็ไม่เจอต้นมะละกอแล้วนะก็เดี๋ยวอาจจะปลูกใหม่แล้วกันนะครับรอบๆพื้นที่เราเลยแล้วกันตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูอีกหนึ่งความดีใจของพวกเรานะครับการไลฟ์สดขึ้นไลฟ์กับพี่บอลเชิญยิ้ม
ปกติพี่จะไม่ค่อยให้ใครขึ้นพี่จะไม่ขึ้นช่องใครนะคนทุกคนนะทุกคนทุกคนที่กำลังดูอยู่ไปกดติดตามพวกน้องๆนะครับอาจจะเป็นวันหนึ่งเขาอาจจะโด่งดังก็ได้คุณอย่าไปมองข้ามเขานะเกี่ยวกับการทำบ้านต้นไม้บ้านใต้ดินอะไรไปกดติดตามเขาเชื่อผมเออมีบ้านใต้ดินด้วยเหรอเชื่อพี่ คุณค่าแม่งอยู่ในตัวน้องอ่ะพี่กดติดตามปุ๊บติดตามแล้ว
จริงอ่ะโอ้ยพี่
บอลเชิญยิ้ม เฮ้ยพี่บอลสวัสดีครับ
มาจริงเหรอ
พี่บอลพี่บอลสวัสดีครับ
จริงไหมเนี่ย
ไอพี่บอลสวัสดีค่ะ
จริงไหมเนี่ยผมโคตร เอฟ ซี พี่เลยพี่ อันนี้ผมบอยช่องจริงครับทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยไม่ละ
ทำคลิปเกี่ยวอะไรคุณบอก
ผมทำเกี่ยวกับบ้านใต้ดินบ้านต้นไม้ครับสานฝันวัยเด็กครับ
อ๋อเหรอบ้านต้นไม้เหรอ
จริงนี่ไงพี่โอ้โหเดี๋ยวไอ้ยมึงถ่ายคลิปให้กูหน่อยดิ เนี่ยพี่บ้านต้นไม้
เฮ้ย
บ้านต้นไม้แล้วก็ทำบ้านใต้ดินตอนนี้ทำบ้านเทเลทับบี้อยู่ครับเทเลทับบี้
ทำเองเหรอ
ทำเองครับผมไม่มีความรู้อะไรเลยแต่หัดสร้างคำครับพี่
เฮ้ยคุณเก่งมากนะ
ไม่ได้เก่งอะไรเลยพี่แต่ผมแบบผมอยากทำผมอยากสานฝันวัยเด็กไงพี่
นี่พี่ชายนี่พี่ชายพี่ที่เป็นช่างทำบ้านสวนพี่พี่ต๋องนี่ทำบ้านสวนให้พี่
โอ้พี่สวัสดีครับผม
โอ้พี่พี่ขึ้นกับผมด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหโคตรดีใจเลย
จอนมึงทำให้พี่บอลขึ้นกับกูได้อะ ผมดู
ไหนไหนไหนขอให้พี่ต๋องดูหน่อยขอให้พี่ต๋องดูหน่อย
เนี่ยฮะ
ต้นไม้ต้นไม้
แป๊บหนึ่ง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 
เดี๋ยวส่องไฟบ้านใต้ดินด้วยไหม
เนี่ยบ้านต้นไม้พี่
ไปดูสว่านยักษ์ก่อน
บ้านต้นไม้แล้วก็มีสไลเดอร์เป็นสานฝันวัยเด็กครับแล้วก็มีบ้านบ้านใต้ดินครับ
สว่านยักษ์สว่านยักษ์
สว่านยักษ์มันมืดแต่ดิ มันมืดอะ
ไฟสปอตไฟสปอตไลท์
มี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 สปอตไลท์ไหมวะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่อุตรดิตถ์ครับโอ้ยอยู่อุตรดิตถ์ครับพี่โอ้ผมนี่ผมพันหมดเลย
ห้างสีพงพาร์คพี่ไปทำทีแรกอ่ะ
อะไรนะพี่
สีพงพาร์คอ่ะตรงไอ้ศาลเจ้า
อยู่อุตรดิตถ์เหมือนกันอยู่ในเมืองพี่
ตรงแถวนั้นเฮ้ยพี่ไปอยู่ท่าอิฐตั้งพวกนั้นตั้งตั้งนานนะ
ผมจะอยู่บนเขาเลยครับผมมาเป็นชุมชนเล็กๆอยู่บนเขาเลย
อยู่ในเมือง
ผมผมเคยไปคอมเมนต์พี่บอลตอนที่พี่บอลไลฟ์แต่งแต่งอยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ในห้องแต่งตัว
เออสวยนะเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสถ้ามีโอกาสไปนะ
โคตรอยากให้มาให้พี่ขอบคุณมากมากครับพี่
ยินดียินดี
มีไฟมาแล้ว
อยากให้ดูอยากให้ดูสว่าง
อยากให้ดู
ขอดูหน่อย
พี่นี่ผมสร้างอันนี้อยู่เนี่ยพี่
ขอดู
นี่ไงสว่านยักษ์พี่เป็นหนึ่งเดียวของอุตรดิตถ์เลยพี่ เนี่ยครับพี่ มันเป็นรูปสว่านครับ
โอ้สว่านยักษ์สว่านสว่าน
เนี่ย
สว่างอย่าง
อ๋อเป็นแบบว่าแนวเด็กที่แบบว่าคือสร้างเห็นได้ยังไงแล้วก็คือแบบว่าเป็นจินตนาการออกมาถูกไหม
ใช่ข้างล่างมันจะเป็นบ้านใต้ดินครับตรงนี้มันผมยืนอยู่ข้างบนดินแต่ข้างล่างจะมีบ้านใต้ดินอีกที่หนึ่งพี่
ไอเดียดีนะ
เออมีบ้านใต้ดินด้วยเหรอ
ใช่บ้านใต้ดินเอายังไงดีแป๊บนึง
เนี่ย มันลงไม่ได้สัญญาณสัญญาณมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงผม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 กลับกล้องนี่ผมกลับกล้องยังไงวะ พลิกกล้อง
อันนี้
นี่แหละค่ะ
พลิกกล้องแป๊บนึงพลิกยังพลิกยังวะ
เออยังยัง
ยังไม่พลิกเลยแป๊บนึงพี่ผมขอแป๊บนึง
กดรอบเดียว
ฝนก็ตกแล้วโทรศัพท์ผมก็เปียกหมดอะมันพลิกไม่ได้อะ
<laughs>
ผมต้องปล่อยอยู่
ฝนตก
นี่นี่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาแค่นี้พอพี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะมีบ้านใต้ดินผมต้องทำยังไงดีวะอ่ะพลิกกล้องทางไหนวะเนี่ยโอ้ย
ให้ทางให้ดูทางลงให้ดูทางลง
อ่ะอันนี้มันมีทางลงข้างล่างพี่ลงไปทางนี้
นี่มันทางลงนี้
อันนี้อันนี้เป็นประตูผมยังไม่ได้ทำตอนนี้เป็นบันไดวนลงไป
บันไดวน
มันจะมีบ้านใต้ดินอยู่อย่างนี้
นี่ตายนี้
เออ
เนี่ย
ตายนี้
บ้านใต้ดิน
แล้วบ้านใต้ดินที่มีห้องน้ำมีห้องครัวมีห้องนอนที่สามารถอยู่ได้เลยพี่
ไอ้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 บนบนไอ้ดาดฟ้าเราเอาใช้แผ่นสำเร็จหรือเอาใช้อะไรตอนนั้นอ่ะ
อะไรนะฮะ
ขุดใต้ดินไปอ่ะเวลาฟ้าเราลงไปแล้วอ่ะ
โอ้ยปูน
ข้างบนอ่ะ
เป็นปูนแบบโอ้ยพี่
หนา เทปูนหนา
ปูนหนามากๆผมมีมีสปอนเซอร์เป็นมาซารุครับพี่เขาออกทุนให้หมดเลย
อืม
เนี่ยผมก็เลยเขาแบบเป็นเป็นเป็นไอเนี่ยเป็นเป็นขายของพวก power tool สินค้าอะไรพวกเนี้ยพี่แล้วคราวคราวนี้ผมก็ไปทำบันไดลงไป ผมลงไปดูได้ไหมวะ
บ้านใต้ดิน
สัญญาณจะหายไหมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปดูในคลิป
อ่า
ดูในคลิปพี่
เก่งเก่งเก่งชื่นชม
พี่บอลผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ผมขอกลับกล้องได้ไหม
เฮ้ยฝนตกเดี๋ยวไม่สบายพอแล้วฝนตกไม่เอาเดี๋ยวไม่สบาย
ไม่เอาผมยอมไม่สบายพี่ ผมฝากพี่บอลติดตามช่องผมได้ไหม ฝากติดตามกดช่องผมหน่อยได้ไหมพี่ผมโคตรชอบพี่ตั้งแต่สมัยไหนเลยเนี่ย
ได้ได้อ่ะพี่ติดตาม อ่ะพี่กดติดตามปุ๊บติดตามแล้ว
จริงอ่ะโอ้ยพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มีโอกาส
กราบไงดีวะ
มีโอกาสที่จะไป
พี่บอยพี่บอย
พี่
เยือน
พี่บอยกดติดตามผมด้วยพี่ไก่ทำไปเรื่อย
โอ้โห
โอ้ย
ช่องเดียวกัน
โคตร
ไม่น่าเชื่อว่าจะ
มีโอกาสจะไปเยือน
สุดพี่
แล้วแล้วเข้าไปดูใน
โอ้โคตรชอบพี่เลย
เดี๋ยวมีโอกาสพี่ไป มีโอกาสพี่ไป
โอ้โหยินดีต้อนรับพี่
มาครับ
ผมอยากเชิญมาทั้งแก๊งของพี่เลยอ่ะ
ใช่
เขาเรียก
ทีมงานทีมงานของพี่ทั้งหมดเลยพี่พี่แจ๊ด
หืม
พี่นุ้ยเอามาอยากให้มาหมดเลยพี่
นี่พี่อยู่บ้านสวนพี่อยู่บ้านสวน
โอ้สวยสวยสวยพี่น่าจะบรรยากาศ
โอ้ พี่ผมขอไปด้วย
เออ
พี่ชายพี่เป็นคนสร้างพี่ชายพี่เป็นคนสร้าง
จริงเหรอ อืมและตรงนี้ต้อง มันเขาก็เขาเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมพี่
อ่าพี่ทำเป็นแลนด์มาร์คของสุพรรณ
อ่าที่นี่
อ๋
เหรอ
จะเป็นอย่าง
อ
ที่นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คอุดิตเหมือนกัน
นี้ก็จะเป็นอ่าเป็นแลนด์มาร์คของสุพรรณ
พี่เดี๋ยว เอางี้ช่องผมก็ยังไม่ดังผู้ติดตามแค่ห้าแสนกว่าเดี๋ยวนะ
คนติดตามเยอะนะห้าแสนกว่าเนี่ย
เพิ่งหัดเล่น TikTok ได้เจ็ดเดือนเองพี่
เอ้ยเยอะอยู่
จริงเหรอ
ห้าแสนเยอะนะ
ผมผมไม่มีตอนนี้ผมมองตัวเองว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลยพี่
มีสิเชื่อพี่
จริงเหรอ
คุณค่าแม่งอยู่ในตัวน้อง น้องกำลังสร้างคุณค่า น้องกำลังสร้างสร้างสิ่งที่กำลังทำให้คนแม่งเข้ามาดูน้อง
ครับ
ปกติพี่จะไม่ค่อยให้ใครขึ้น พี่จะไม่ขึ้นช่องกับใครนะ
จริงเหรอพี่โอ้ย
เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้วะจอนกูรักมึงเลยจอน ไอคนเนี้ยมันกดสองรอบพี่ขึ้นได้ไง
ขอบคุณครับพี่
จอนแน่นอนนะ
ขอบคุณจริงๆครับพี่บอลขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ยินดียินดียินดี
อยากให้พี่บอลมา ถ้าพี่ไม่มาผมไปหาพี่แล้วกันวะ
แค่นี้คือที่สุดแล้ว
มีโอกาสไปมีโอกาสพี่ไป
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
นะครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ผมยืนตาก
ครับพี่สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ฝนคุยกับพี่เลยตอนเนี้ย
อ่าทุกคนทุกคนนะทุกคนทุกคนที่กำลังดูอยู่ไปกดติดตามพวกน้องๆนะครับที่กำลังทำความสวยงามอาจจะเป็นวันหนึ่งเขาอาจจะโด่งดังก็ได้คุณอย่าไปมองข้ามเขานะ
ครับ ครับ
วันหนึ่งเขาอาจจะโด่งดังเกี่ยวกับการทำบ้านต้นไม้บ้านใต้ดินอะไรของเขาคุณอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อี
ไปกดติดตามเขาเชื่อผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากมาก
คนเรา
ขอบคุณมากครับ
พี่
ครับ
พี่บอลขอบคุณจริงๆ
คนเรามันมองข้าม
ขอบคุณครับพี่
ครับพี่
กันไม่ได้วันหนึ่งน้องอาจจะดังก็ได้
ได้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
รักเลยพี่ครับผมติดตามตลอดครับผมพี่
แล้วเจอกันน้องรัก
ได้
ครับ
ครับ
ครับพี่
ผม
ผม
สวัสดีครับ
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 น่ารักน่ารักมากน่ารัก
ขอบอกเลยนะฮะว่าพวกเราตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งในชีวิตนี้นะครับเราไม่คิดว่าจะได้คุยกับพี่บอลเชิญยิ้มเขาเลยนะขอขอบคุณพี่บอลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นช่องเล็กๆของเรานะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคำขอบคุณไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือโอซุกะนั่นเองนะที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ในส่วนของบ้านเทเลทับบี้ตรงจุดนี้นะครับสำหรับบ้านเทเลทับบี้นะฮะทางโอซุกะออกทุนให้เราทั้งหมดนะครับหลายคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้ดีอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ต้องเอ่ยอธิบายอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสินค้าของเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ